อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับทุกคน
ให้อภัยให้อภัยให้อภัย เลิกแล้วเถอะ ที่มันผ่านไปแล้วกับผ่านไป ประสบการณ์ที่เขาเติบโต เมื่อนั้นก็ต่างคนต่าง คิดต่างทำมาเป็นอย่างแต่เมื่อนี้หนูโตแล้วหนู ดีแล้วที่หนูคิดได้มันเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับหนูเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้น่ะพี่ก็มีอะไรนอกจากอวยพรให้หนูน่ะเจริญเติบโตในเส้นทางที่ดีเห็นหนูเห็นหนูแบบว่ามี FC พี่บานมีอย่างจอบเบิ้งตลอดดีใจตลอดแต่ยังได้บอกอยู่ว่าโอ้ยน้องเคเพิ่งเก่งแต่ว่ามันออกไปมันยังบ้านเป็นหลังมีรถมีบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ตอนรับกันเลือกตอนที่มีปัญหากันน่ะก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะมาโกรธเกลียดอะไรนะแต่พอวันนี้แล้วก็ แบบเออเคสมาหาพี่พี่ก็แบบเออดีใจมากที่มาหาที่บอกได้ว่ามีอคติเรื่องมีอย่างต่อกันอีกว่าแล้วเป็นการเปิดทางที่ดี แล้วในอนาคตเราจะได้ร่วมงานกันเด้อเอาขอให้หนูตอนนี้ขอให้หนูแข็งแรงโด่งดัง FC ผมหอมรักหลงเฮ็ดหยังไก่สบพระเสด็จจะดูเด้อโอเคนะครับ
เลิศ
อาบหรือยัง
ฮะ
อายอาบหรือยัง
อาบแล้วหมู่บ้านก่อน อาบไปแล้วหมู่บ้านก่อนมือเหลือมือนี่บ้านได้อาบ
มาเป็นหยังหนูกับบ้านอาบ
หนูบ้านอาบนี่คือน้องเคสครับผมพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงอาจจะจำได้หลายคนสมัยยุคโควิดเคยอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับแฟนฟินแลนด์นะครับผมมือนี้เป็นหยังคือบริเจอกันมาสี่ปีคือได้ขึ้นมาเยือนบนเวทีโตเกียวมิวสิคครับ เป็นยังไงตื่นเต้นเมื่อเช้าเมียไป ร้องสามเพลงกับเศร้าห้ามห้ามพี่น้อง
หนูบ่หนูบ่ร้องเพลงหนูบ่เมื่อยปานใด
เตี๋ย
หนูขาสั่นย่านลิฟต์นี่ล่ะ
เมื่อยต้องขึ้นรีบดีโอ้น้องย่านรีบดี
อุ้ยหนูบ่เคยขึ้นจักเที่ย
ที่เอาวันนี้เป็นไงบ้างครับผมกับการมาโคจรกลับมาเจอกันกับไอายอีกทีนึงเป็นไงล่ะ
ก็ดีใจนะคะอันดับแรกก็ขอบคุณอ้ายนะคะที่ให้โอกาสอีกเทื่อนึงนะคะอ่าไอ้บิ๊กหลายๆคนก็จะหูจักอยู่นะคะหูจักหนูอยู่ไอ้บิ๊กนี่คือคนที่สร้างหนูมานะคะให้คนได้หูจักหนูในนามว่าน้องเคชาแนลนะคะที่เฮ็ดให้หนูมีคนหูจักเท่าซุมื้อนี้มีบ้านมีรถกะย้อนอ้ายเป็นผู้สร้างนะคะวันนี้ก็มีโอกาสนะคะได้มา
ครับ
มาหาอ้ายอีกเทื่อนึงนะคะก็ขอบคุณอ้ายที่ให้โอกาสหนูนะคะก็
ครับ
วันนี้ก็ได้คุยกัน หลังเวทีไปแล้วนะคะกับอ้ายนะคะกับ สิว่าจังไดล่ะถือว่าเป็น อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่ปลดล็อกนะคะที่
อ่า
สิ่งที่ค้างคาใจแล้วก็เป็นสิ่งที่หนูอยากเฮ็ดมาตลอดแต่ว่าเพิ่งจะได้มีโอกาสในรอบนี้ที่อ้ายให้โอกาสนะคะได้มานะคะ
ครับ ดีแล้วดีแล้วตั้งหลายปีเนาะตั้งสี่ปี
หลายปีค่ะ
ผ่านไปพี่น้องครับผมการผู้ใดในเบื้องข่าวเข้าช่วงพุ่นละพี่น้องช่วงโควิดโควิดเออก็เฮ็ดกลุ่มปิดเฮ็ดยังไปก็สิเป็นโตเกียวมิวสิคเมื่อไรกับผ่านมาหลายแล้ว
ค่ะ
อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็เลิกแล้วต่อกันครับพี่น้องทำมาหากินคนเฮาอยู่น้ำกันมาหัดร้อยปีดอกมือมือก็เป็นนาโรคตับโรคไตสแตกเราเขาแล้วก็ตายจากกันไปเออน้องนาเอาจะซีละเฮาหากันเพ่งกันไปมาหาสู่กันตั้งนาเด้อนะครับผมวันนี้มีอย่างฝากผลงาน เอฟ ซี ทางหน้าจอบอหน้าเวทีบอ
ก็ฝากพี่พี่แม่ๆนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะคะสามารถติดตามได้ทางเพจน้องเคท Channel แฟนเพจนะคะอันดับแรกมื้อนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ แม่แม่แฟนคลับนะคะจากบ้านโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะที่ให้การต้อนรับหนูอย่างดีนะคะและก็ให้โอกาสหนูอีกครั้งหนึ่งนะคะให้หนูได้ปรับปรุงได้แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดมานะคะอันนี้ก็ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะที่ให้โอกาสหนูและก็ขอบพระคุณนะคะแม่แม่บ้าน
ครับ
เค เอส ที่ตามมาให้กำลังใจในกลุ่มปิดน้ำนะคะ
ขอบคุณครับผมอ่ะมีโอกาสด่ามาขึ้นอีกเด้อขอเสียงปรบมือกับน้องเคสหน่อยครั
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
บ มาตะบานหินเหล็กไฟอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรผม ไปลาเอา ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเลย
ผู้สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเอวถึงเร็วอย่างไรก็เต้นหน้า ที่มันสุขใจก็ขอห่างไกลเด้อค่ะแม่ยายาอย่าด่ากินอาลูกให้ความมีสุขใจสักวันเถิดนะทางคู่ครัวตลอดเวลาตั้งแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานในหลังเมื่อยตายแน่แน่บางทีหากแกก็มือสุขใจยกกอดกันไปจากออกอากาศสุขมือนำกัน มาเด้อมา มวนสุขขอมือนำกัน มาเด้อมา
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเลย
ผู้สาวทั่วอำเภอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวทั่วอำเภอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเอวถึงเร็วอย่างไรก็เต้นนา ให้มันสุขใจก็ขอห่างไอเด้อค่ะแม่ยายายาดากินอาลูกให้ความสุขใจสักวันเถิดนะทำลูกตลอดเวลาตั้งแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานในหลักเมื่อยตายแน่แน่บางทีหากแน่ก็คือสุขใจยกกอดกันไปจากข้างนอกอากาศสุขของมือนำกัน มาเด้อมามวนสุขของมือนำกัน มาเด้อมา
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว
ผู้สาวทั่วอำเภอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวทั่วอำเภอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเอวถึงเร็วอย่างไรก็เต้นนา ให้มันสุขใจก็ขอห่างไอเด้อค่ะแม่ยายายาดากินอาลูกให้ความสุขใจสักวันเถิดนะทำลูกตลอดเวลาตั้งแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานในหลักเมื่อยตายแน่แน่บางทีหากแน่ก็คือสุขใจยกกอดกันไปจากข้างนอกอากาศสุขของมือนำกัน มาเด้อมามวนสุขของมือนำกัน มาเด้อมา
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว
ผู้สาวทั่วอำเภอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวทั่วอำเภอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเอวถึงเร็วอย่างไรก็เต้นนา ที่มันสุขใจก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าอย่าอย่าติดหาลูกให้ความที่สุขใจสักวันเถิดนะที่ทำลูกวัวตลอดเวลาตั้งแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานในหลักเมื่อยตายแน่แน่บางทีหากแน่ก็คือสุขใจยกก่อนกันไปจากข้างนอกอากาศสุขขอมือนำกัน มาเด้อมา มวนสุขขอมือนำกัน มาเด้อมา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ บริมาอำเภอสตึกโดนเลย ยังหนาตาคือเก่าบ่ขออนุญาตซองเบื้องหน้าก่อนเด้ออือ อือ เอ้ยอย่ามาหาแตะอังแดนเสือใช้ข่อยเด้อ เขาแหงซาอยู่บ้านนี่หีเขี้ยวเบิดบ้านเขามา กูเราเป็นห่วงแดนเซอร์ใช้กูแม่ บ่ห่วงหรอกนะแม่เนาะเบ้าหยอกเบ้ายวงนะแม่เนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องครับผมพี่น้องทางอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมสวัสดีพี่น้องทางหน้าเวทีพร้อมพี่น้องทางไลฟ์สดพร้อมเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่รักษาความปลอดภัยนะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านมื้อนี้ดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างดีรถจอดโรงแรมหาดาวจอดต้อนรับผู้ใดเมาแล้วนอนกลับบ่ได้นอนหม่องนี้เด้อ หาผู้ใดขากัน บ่ต้องกลัวห่วงเขาจะจับขึ้นมาตีกันทั้งหานเลยเมื่อวานก่อนนี่เขาก็จับผู้ใดตีกันเขาจับจับช่วยใครใครให้ผู้ละหาพันเดอกจับขึ้นมาเขาให้มาตีกันหน้าห้านมาตีกันเซยนั่งยิ้มใส่กันบักปอบมึงเอ้ยสันดอก ก็เลยมึงโมสมมึงขากันสันดอกขอบคุณนะครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องเดินทางมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปีสองนะครับผม on tour นะครับผมกับปีนี้เฮ็ดวงออกมาใส่ขนาดกลางครับพี่น้องสีใหญ่กับบ่ใหญ่สีน้อยกับบ่น้อยเพราะกระเทินคือปัจจุบันฟินแลนด์นี่ล่ะอืม รอบ่แม่ รอป่านนี้เป็นตัวเมียน้ำของไงบ่ หมากแห้ง แม่มากมากลายแห้งคือบ่จกมาจากเศร้านะมากแห้งน่ะก็ได้ เออ จะมาหักแต่ปากดากบ่เดาเด้อ เออ ขอบคุณครับมาหักก็ดีใจแล้วแม่บ่บ่อย่างหยอกซื้อดอกเออก็ได้อีหลีก็ดีใจน้ำขอบคุณนะครับผมเซลฟี่ขึ้นมาให้ผมเด้อเออ ผมมาถ่ายรูปให้เด้ผมยิงคือหยังนี่ อืมอยู่ทั้งฝ่าเปิดคือเทวดานี่เป็นหยังโดนนี่นะ บ่แม่นได้โดนนี่นะผมที่ผมบ่ถ่ายรูปเพราะว่าผมจะได้ทั่วถึงจะได้หันหน้าออกไปเคยถ่ายรูปแล้ว เอฟ ซี ถ่ายไม่เห็นตาดากเจ้าของแหม่โอ้ยเบิดขึ้นเว้ย ก็เลยมีนโยบายไม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิยิ้มยิงแขวจิกดี เอฟ ซี กับพี่หนาทีสาดน้ำมะพร้าวใส่เขียวข่อยโอเบอร์แมนสาดกล้องขึ้นมาสันดอก